ที่ศาลปกครองอุบลราชธานีค่ะขับเคลื่อนนโยบายของศาลปกครองสูงสุดนะคะรณรงค์และก็ส่งเสริมให้คู่กรณีให้ประชาชนและก็หน่วยงานทางปกครองค่ะได้ใช้ระบบ งานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ที่อาคารศาลปกครองอุบลราชธานีนะคะอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะสำนักงานศาลปกครองอุบลราชธานีค่ะได้จัดโครงการเสริมสร้างความรู้และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับคู่กรณี ประชาชนเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในการใส่ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นนะคะโดยมีนายอนุวงศ์ซาบุตรค่ะที่ปรึกษาสำนักงานศาลปกครอง รวมด้วยนายชาลิวัฒน์ศรีแก้ว อธิบดีศาลปกครองอุบลราชธานี ผู้บริหารอัยการทนายความเจ้าหน้าที่บุคลากรภาครัฐนะคะรวมในการสัมมนาการอำนวยความยุติธรรมทางการปกครอง โดยใช้วิธีทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะสำหรับการจัดโครงการดังกล่าวนะคะก็นับเป็นการขับเคลื่อนนโยบายของศาลปกครองสูงสุด ในการรณรงค์และก็ส่งเสริมให้คู่กรณี ให้ประชาชนและก็หน่วยงานทางปกครองได้ใช้ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการพิจารณาพิพากษาคดี การบังคับคดีปกครอง และการให้บริการประชาชน โดยศาลปกครองนะคะได้จัดให้มี และพัฒนาระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นค่ะ เพื่อรองรับการดำเนินกระบวนการพิจารณาคดีปกครองนะคะ โดยใช้วิธีอิเล็กทรอนิกส์ อย่างเช่น การฟ้องคดี การส่งและรับคำให้การคำคัดค้านคำให้การคำให้การเพิ่มเติมคำชี้แจงคำแถลงคำร้องคำขอหรือพยานหลักฐาน รวมถึงคำสั่งศาลหมายเรียก หรือเอกสารอื่นใดนะคะในรูปแบบของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งหากคู่กรณีทุกฝ่ายต่างประสงค์จะดำเนินกระบวนการพิจารณาคดีปกครอง โดยใช้วิธีทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะคะ นอกจากจะยังทำให้เกิดการดำเนิน กระบวนการพิจารณาคดีและพิพากษาคดีเสร็จเร็วขึ้นนะคะ ยังประหยัดเรื่องของเวลาในการส่งคำขู่ความ และสามารถลดต้นทุนในการดำเนินกระบวนการพิจารณาของคู่กรณีของศาลได้อีกนำค่ะ
ค่ะ โดยการนำเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัยนะคะ มาพัฒนาระบบศาลปกครองอิเล็กทรอนิกส์นะคะที่สมบูรณ์ และก็เตรียมพร้อมก้าวสู่การเป็นศาลปกครองอัจฉริยะ มุ่งสู่ความเป็น Smart Admin Court นะคะด้วยระบบศาลปกครองอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย Smart Service นะคะ Smart Court นะคะ และก็ Smart Office ซึ่งก็เป็นในส่วนของ Smart Service จะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อที่จะให้บริการประชาชน คู่กรณีและก็หน่วยงานของรัฐ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยระบบงานคดีปกครองแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือว่า Litigation Portal นะคะ สามารถที่จะชำระค่าธรรมเนียมศาล ขอคัดคำพิพากษา คำสั่งของคำปรึกษาคดีออนไลน์นะคะ และก็รองรับ เอกสารสิทธิ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะและก็ห้องพิจารณาคดีอิเล็กทรอนิกส์และก็การพัฒนาระบบศาลปกครองอิเล็กทรอนิกส์ในการอำนวยความยุติธรรมทางปกครองเพื่อที่จะมุ่งหวังให้ประชาชนได้รับความสะดวกจากการดำเนินการนะคะกระบวนพิจารณาคดีปกครอง เพื่อให้ศาลปกครองก้าวไปสู่การเป็นศาลปกครองอิเล็กทรอนิกส์ที่สมบูรณ์ หรือว่าเป็น e-admin Code นะคะภายในปี 2570 และก็เป็นศาลปกครองอัจฉริยะ Smart Admin Code นะคะในปี 2575 ก้าวสู่ความเป็นศาลปกครองแห่งความเป็นเลิศหรือว่า Court นะคะ Excellent ในปี 2580 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่ามีการพัฒนานะคะ ซึ่งเฮาก็มีเสียงจากทางอธิบดีศาลปกครองอุบลราชธานีค่ะ ไปฟังเสียงเพิ่นค่ะ
กรอก
ในเรื่องนี้นะเป็นนโยบายของผู้บริหารในระดับสูงนะคือดร.วรพจน์วิศรุพิษนะครับซึ่งเป็นประธานศาลปกครองสูงสุดท่านให้นโยบายอย่างชัดเจนนะครับว่าจะหาวิธีการนะครับที่จะดำเนินการให้เป็นไปตามกรอบระยะเวลานะครับในการอำนวยความยุติธรรมนี้ได้อย่างไรนะครับก็เลยได้กำหนดเป็นนโยบายนะครับอย่างชัดเจนนะครับในเรื่องนี้ก็คือให้มีการดำเนินการในการฟ้องคดีทางอิเล็กทรอนิกส์นะจะอำนวยความสะดวกให้กับทุกฝ่ายการฟ้องคดีก็จะเป็นไปด้วยความรวดเร็วและก็เป็นการประหยัดนะครับในเรื่องที่2ที่ท่านให้ความสำคัญก็คือว่าในเรื่องของการไกล่เกลี่ยคดีนะครับในศาลปกครองอุบลราชธานีซึ่งก็เป็นการดำเนินการนะครับควบคู่กันไปนะครับเพื่อที่จะทำให้คดีนี้เสร็จไปจากศาลโดยเร็วนะครับทางหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนนะฮะในการจัดสัมมนาครั้งนี้คือมูลนิธิคอนราดอเดนาวนะครับซึ่งให้ความอนุเคราะห์ต่อศาลปกครองนะครับในส่วนกลางและในส่วนของภูมิภาคนะอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดประมาณ 20 ปีมาแล้วนะฮะซึ่งก็จะทำให้ศาลเนี่ยนะครับได้รับการสนับสนุนและพัฒนาไปสู่ศาลแห่งความเป็นเลิศนะครับและก็ก้าวสู่ในระดับสากลได้นะครับ
อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับเข้าไปสมัครใช้งานในระบบคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ในกรณีที่มีความประสงค์อยากจะฟ้องคดีปกครองนะครับ ง่ายๆเลยครับขั้นตอนที่จะใช้งานก็คือท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ของศาลปกครองนะครับไปเจอเมนูของคำว่าระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับท่านก็จะเห็นนะครับว่าการที่จะต้องเข้าไปสมัครนะครับแล้วท่านก็จะได้ username แล้วก็ password ตรงนั้นแหละครับท่านสามารถมาใช้บริการในเรื่องของการดำเนินกระบวนพิจารณาคดีปกครองทุกขั้นตอนเลยครับไม่ว่าจะในเรื่องของคำฟ้องคำให้การคำคัดค้านคำให้การและคำให้การเพิ่มเติมตลอดจนถ้าท่านมีความประสงค์อยากจะนั่งพิจารณาคดีครั้งแรกหรือนั่งฟังคำพิพากษาแบบระบบจอภาพก็สามารถดำเนินการได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สะดวกและก็ประหยัดนะครับและรวดเร็วด้วยครับขอบคุณครับ